สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับผม มาอยู่ที่หน้า ปู่นะครับองค์ปู่ปาริจิต เก่า รดน้ำต้นไม้แล้วก็พูดคุยกับ เอฟ ซี กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับมีหลายคน มีความคิด แตกต่างกันไป เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยมาหาที่หน้า แล้วก็รู้สึกว่าเออ ด้านหน้า เอฟ ซี ดู ช่วงเช้าๆนะครับมีที่นั่ง ตรงนี้เนี่ย เอฟ ซี เห็นไหมครับเงา เงาด้านหน้าเนี่ย มันเริ่มมีร่มมีอะไรนะฮะตอนนี้เวลาประมาณ จะเก้าจะแปดโมงแล้วนะครับจะแปดโมงผมก็มารดน้ำทุกเช้าแปดโมงก็จะเสร็จ เดี๋ยวก่อนที่จะพูดเนี่ยอยากจะให้ เอฟ ซี ดูตรงนี้ก่อน ผม ปลูกต้นตาต้นยายใช่ไหมตอนนี้เนี่ย เริ่มออกใบแล้วเนี่ยครับ เริ่มมีใบแล้ว แล้วก็ต้น ด้านหลังนะครับ ใบก็เริ่มแตกแล้ว นี่ เดี๋ยว เอฟ ซี รอรอผมก่อนนะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเมื่อวานให้ฟังแต่อยากให้ดูตรงนี้ก่อน มันติดแล้วล่ะ เอฟ ซี ดู ผมก็เล็งอยู่จริงๆมันก็เป็นแผนที่ผมวางไว้ ออตอนช่วงเริ่มวางต้นไม้ สาม สี่ ห้า ต้นนี้แล้วครับ ว่าเดี๋ยว ต้นตาต้นยายเสร็จแล้วจะมีอีกต้นหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ผมก็ได้เอา เก้าอี้เนี่ยมาวาง ตรงนี้ เอฟ ซี จะอยู่ บริเวณขอบขอบ ขององค์ปู่นะครับผมขอบขอบขององค์ปู่ บริเวณด้านนั้นนะครับ ก็ถ้ามอง มองจากตรงนี้เนี่ย ก็จะอยู่ขอบขอบพอดีนะฮะอยู่ขอบขอบไป กะว่าช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยให้มันมีร่ม มีร่มตรงนี้นะฮะร่มตรงนี้พอบ่ายมาก็ แดดก็จะเอ็นมาอย่างนี้นะฮะเอ็นมาอย่างนี้ ให้กินบริเวณนี้ ก็เลยเอา เอา เอ่อ เก้าอี้นะครับไปวางไว้มาร์กจุดไว้ก่อน ต้นที่จะมาวางน่าจะเป็นต้นประมาณ ไซส์ประมาณ เกือบเกือบตัวนี้นะ เอฟ ซี เกือบเกือบไซส์นี้แหละ นะครับเกือบเกือบไซส์นี้ วันนั้นก็ไปดูอยู่ ดูกับ เอฟ ซี เป็นต้นชุมแสง ราคาก็โอเคแล้วก็ร่ม ร่มด้วยนะครับ ร่มด้วย พอ ตอนเที่ยงเที่ยงนะฮะเที่ยงเที่ยงแดดก็จะอยู่บริเวณเนี้ย พอบ่ายมาแดดก็จะคล้อยมาคล้อยมานะฮะ บริเวณนี้ ด้านด้านหน้า ส่วนที่จอดรถจอดรถนะ เอฟ ซี ในโซนของผมเนี่ย ก็ยังมีที่จอดอยู่ เนี่ยกว้างอยู่ เอฟ ซี นี่ ที่จอดก็อยู่บริเวณนี้ จอดได้ ครับจอดเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นสวน ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ตอนเช้าพอดีว่า นั่งเล่นตรง เมื่อวานเนี่ยมี ประเด็นเนาะประเด็นในเรื่อง ความเห็นที่แตกต่างกัน ในหลายๆคนเพราะว่า ทั้งยูทูบเบอร์เองแล้วก็ เอฟ ซี เอง ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า เราอยู่กันเยอะ อยู่กันเยอะหลายๆคนที่ ติดตามมาเนี่ยหลายๆคนก็มองไปในเรื่องต่างๆ จะเปรียบเทียบยังไงดีนะ เปรียบเทียบว่า พวกเราทุกคนเนี่ยเหมือนกับ ขึ้น รถไฟลำเลียว รถไฟ คันเดียวกันแล้วกันนะครับผม ขึ้นรถไฟคันเดียวกัน กำลังเดินทางอยู่ แล้วก็มี หัวเรือใหญ่ อยู่ในการบังคับทิศทางนะครับผม แล้วก็เดินทางพวกเราก็ติดตามขึ้นรถไฟเห็นเรื่องราวต่างๆมากมายมาตลอด สามถึงสี่ ปี แต่ในทิศทางหลักๆเนี่ย เราก็ต้องให้ ผู้ที่บังคับรถไฟเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินใจ เราก็ได้แต่เฝ้าดูนะครับเฝ้าดู ถ้าต่างคนต่างแนะนำจริงอยู่มันคง ออกความเห็นได้อยู่แล้วแหละ เราเราอยู่รถไฟคันนี้มา เห็นมาตลอดเราคงมีแนวความคิดที่อยากจะแนะนำ แต่ว่าท้ายที่สุดคนที่ตัดสินใจก็คงเป็น เอ่อเจ้าของรถไฟ หัวเรือใหญ่ ในการที่จะบังคับทิศทาง ไปในทางต่างๆ ตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ ตัดสินใจ แล้ว ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็เป็น ราคาที่ต้องจ่าย นะ เอฟ ซี เป็นราคาที่ต้องจ่าย หรือแม้แต่บางที ผมว่า เราเองถึงแม้ว่าแนะนำอะไรไปก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้ชัวร์ว่า ในฐานะที่เป็นคนที่ติดตาม เราแนะนำอะไรไปมันก็ไม่ได้ชัวร์ว่าเราจะแนะนำได้ถูกต้อง นะครับ อะไรที่ดีที่สุดมันมันมันเราเองเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือดีที่สุด แต่ว่า อย่างหนึ่งผมว่าความสบายใจของคนตัดสินใจน่ะ น่าจะสำคัญที่สุดนะครับของคนที่เป็นหัวเรือ ถ้าเขารู้สึกว่า เขาตัดสินใจไปทางนี้แล้วนะ ขอแบบนี้ในเส้นทางแบบนี้มันมีช้อยมีทางเลือก ตัดสินใจไปแบบนี้ แบบนี้หรือบางครั้งเอง เขาไม่ได้ตัดสินใจหรอก แต่มันเป็นเส้นทางที่มันต้องผ่าน เราก็ต้องเข้าใจใน เอฟ ซี บางทีหัวเรือใหญ่เขาไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย แต่มันเป็นเส้นทาง ที่มันต้องผ่านน่ะ เราก็ต้องเข้าใจด้วย นะครับ แล้ว ถ้าหากว่าวันหนึ่งนะครับพวกเราที่อยู่บนรถไฟ รู้สึกว่า เอ๊ะ รถไฟคันนี้เนี่ย ฉันติดตามมานานแล้วฉันขึ้นรถไฟเนี่ยมานานแล้ว รู้สึกว่า มันไม่มีอะไรแล้ว มันมาไกลแล้ว อยากจะลง ผมว่ามันก็ไม่แปลกนะมันก็ไม่แปลก หรือว่า รถไฟคันนี้เนี่ย กำลังจะไปในในเมืองที่ฉันไม่ได้อยากจะไปเลยเมืองทางนี้เนี่ยฉันไม่ได้อยากจะไป ฉันอยากจะไปอีกเมืองนึง อ่ะ มันก็ไม่ได้แปลกเราก็ลงรถไฟ หรือว่า เอ๊ะ มันถึงเวลาแล้วพอดีว่าฉันติดธุระนะ ฉันมีธุระปะปังที่ต้องไปทำต่อก็ลงรถไฟ แล้วก็ไปทำธุระของตัวเอง มันก็ไม่แปลก มันอยู่ด้วยกันมานานนะ เอฟ ซี นะครับ สามสี่ ปีละ สามสี่ ปีแล้วรถไฟลำนี้เนี่ย นะครับ ผมเองก็ คิดว่าบางครั้ง เคย แนะนำ นะครับแนะนำหรือไม่ก็เคยพูดคุยกันเนี่ยแต่ทุกครั้ง ที่มีการพูดคุยท้ายที่สุด เราก็ต้องให้คนขับรถไฟเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ ถ้าเราพูดอะไรไปแนะนำอะไรไปแล้วบางทีถ้ามันเกิดผิดพลาดมาล่ะ นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดมา มันเรารับได้ไหม บางในบางช่วงบางบางครั้งเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่มันสำคัญมากเนี่ย แล้วเราบอกต้องไปทางนี้สิต้องไปอย่างนี้อย่างนี้เราเป็นคนชี้ชี้ชี้ขาดเลยเนี่ย แล้วเขาทำแล้วมันพลาดทีเนี้ย มัน มันไม่มีทางรู้หรอกว่าเราเราจะตัดสินใจถูกตัดสินใจผิด ท้ายที่สุดคนที่รับผิดชอบในเส้นทาง ก็คือเจ้าของรถไฟ นะครับ ก็เป็นเปรียบเปยนะ เอฟ ซี เปรียบเปยในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานผมว่า มี เอฟ ซี หลายคน มี เอฟ ซี หลายคน แล้วก็มียูทูบเบอร์อาจจะหลายท่านที่มีความ กังวลนะครับ ดูดู เอฟ ซี มาจากไหนไม่รู้ เอ้ย โอ๊ย ผมว่าผมต้องหยุดพูดแล้วแหละ สงสัยน้องๆเขาจะหิวข้าวแล้ว เอาเป็นว่า เอ่อ รถไฟขบวนนี้เนี่ย ในความคิดของผมนะ หลายๆท่าน ถ้า หากว่าเรารู้สึกว่า เออ เรารู้สึกว่า เรา มาไกลแล้วแหละ เรา รู้สึกว่ากำลังไปในเมืองที่ เรา ไม่ อยากจะไป ถ้าเป็นผมนะ เป็นผมผมก็ลงรถไฟ แล้วก็ ไปในเส้นทางอื่น แต่ผมเชื่อว่านะ เชื่อว่าทุกคนที่ ออกความคิดเห็น แสดงความคิดเห็น ในเรื่องต่างๆ ถกเถียงกัน ในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมว่าทุกคนก็คือปรารถนาดีนั่นแหละ แล้วก็มองว่า เออ เส้นทางแบบนี้น่าจะไปอย่างนี้นะ น่าจะไปอย่างนี้ มันเป็นเรื่อง ที่พูดคุยกัน เพราะว่าเราก็อยู่กันมานานนะครับผม เอฟ ซี แต่ท้ายที่สุดผมว่า คนที่ตัดสินใจก็คงเป็นหัวเรือใหญ่ แล้วก็ ถ้าเรารู้สึกไม่โอเค แล้วก็ จอดสถานีหน้า แล้วก็ไปในเส้นทางอื่นก็แค่นั้นแหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้อง เอ่อไปให้อาหารน้องๆก่อน ก็ ประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี หลายคนที่ฟังอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เมเดย์เนี่ยจะ โดดสถานีหน้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้ที่ผมพูดนะเป็นเพียงความคิดเห็น แล้วก็เปรียบเปยแค่นั้นเองนะครับ เราก็ยังเป็นเพื่อนบ้านถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเหมือนเดิม เมื่อวาน ตอนเย็นผมก็ได้ไปพูดคุยกับ ป้าอยู่ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอฟ ซี เป็นเพียงความเห็น ในเรื่องที่เกิดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เฮ้ย ไปไหนมาเนี่ย ชีต้า หืม ชูก้า เอฟ ซี น้องๆเข้าไป วิ่งเล่นกลับมาเนี่ยมาหิวข้าวเนี่ย มางอแงงอแงอยู่ตรงนี้ เอ้ฟิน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 ใช่ไหม <laughs> แฮ่ แฮ่ อืม มองอะไร มองอะไร <laughs> หิวข้าวหิวข้าว โอเคนะครับ